แรกที่ลองเลยก็คือรถมันจะหน้าไม่ทิ่มครับถ้าเป็น
ครับ
Fortuner แล้วก็พวกพื้นคอนกรีตมันจะเก็บรายละเอียดได้ดี คือมันจะไม่กระเด้งไม่กระเด้งไม่กระเด้ง
ครับผม
แล้วก็ทางขรุขระเนี่ยวิ่งได้เลยลูดได้เลยครับ
รู้ได้เลยนะครับครับผมแล้วจังหวะการเอ่อเปลี่ยนเลนสับพวงมาลัยเป็นไงบ้างครับ
จังหวะเปลี่ยนเลนก็เขาจะทำให้เรามั่นใจขึ้นแบบ
อืม
เวลาโยกโยกได้เลย ไม่ต้องแตะเบรกด้วย
อ๋อฮะ
เหยียบคันเร่งใส่ได้เลย เวลาลงสะพานก็เหยียบคันเร่งได้เลยครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
มีความมั่นใจขึ้น
ใช่ มั่นใจขึ้นแล้วเหมือนตอนที่ผมโค้งเนี่ย
อ๋อ
ก็คือเหยียบคันเร่งตลอดไม่ได้ผ่อน
ครับ
ไม่ได้ผ่อนคันเร่งก็คือเลี้ยงคันเร่งกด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 ได้เลยปกติมันจะต้องยกคันเร่งเยอะเพื่อที่ให้ตัวตัวรถมันกลับมาทรงตัว
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เพื่อที่ให้มันได้โอเคเห็นนี่
อ่า
ใช้ได้ครับ
นิ่งเลยใช่ไหมครับโดยรวมดีเลย
โอเคดีครับผมผ่านผ่านเยี่ยม
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ
ว่ามันหนึบขึ้นนะครับ แล้วก็การทรงตัวดีขึ้น
ครับ
นะครับดูจากการ
ครับผม
เอ่อสลับเลนไปมานะครับ รู้สึกว่ารถมันค่อนข้างให้ตัวได้ดี
ครับ
ไม่เสียวเหมือนตอนที่ผมก่อนจะเข้าศูนย์ครั้งแรกนะครับ
อ๋อฮะครับผมก็คือโดยรวมนี่คือดีเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับดีครับดีครับถือว่าน่าใช้ครับโชค
อ๋อ อ่าครับหลังจากไปลองรถมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่ารู้สึกว่ารถมันนิ่งไม่โคลงไม่โยนล้อไม่สะบัด
ครับ ฮะ
แล้วการเปลี่ยนเลนก็ค่อนข้างจะได้ดีรู้สึกว่าไม่ไม่โคลงเคลง
อ่าครับผม
แล้วก็อ่าลูกระนาดหรือลูกตุ่มอะไรของถนนเนี่ยก็คือนิ่ง
นิ่งเลยใช่ไหมครับไม่มีการสะบัดไม่ต้องเกร็งหัวไหล่ด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเกิงไม่กระแทกไม่ดุนหลังเนี่ย
อ่าขับขับก็รู้สึกสบายตัวขึ้นด้วย
ครับผม ครับผม
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับหลังจากที่มาทำการติดตั้งโช้คแล้วแล้วก็ไปลองรถแล้วเนี่ย ก็ดีขึ้นเยอะครับ ยอมรับว่าดีขึ้นเยอะ นะครับรถผมเปลี่ยนสปริง เจ ที ดี มาแล้วก็มาเปลี่ยนโช้คของ
โชกุ
Shokku Sports เนี่ย
ครับผม
โอเคครับ
เอ่อ feeling จะรู้สึกว่ามันไม่โยกไม่คลอน
ครับผม
นิ่งเลยครับ พอเราเจอถนนอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะ
ครับ
เหมือนรู้สึกน้อยลงมาก
ครับผมจังหวะแซงจังหวะเบรกเป็นไงบ้างครับ
ค่อนข้างดี ดีครับ รถไม่โยกครับเร่งกดออกไปแล้วลื่นเลยครับผม
ครับ อืมแล้วจังหวะการเปลี่ยนเลนเร็วๆเป็นไงบ้างครับ
เนียนเลย ก็ดีครับดีถือว่าดี เพราะว่ารถมันไม่ให้ตัวไม่โยกครับ
อ๋อไม่โยกนะครับผมครับได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
เอ่อนิ่มขึ้นครับเก็บเสียงได้ ไอ้เก็บความสั่นสะเทือนเนี่ยได้ดีมากเลย เพราะว่าไม่ค่อยแบบย้วยอ่ะ
ครับผม
พอเบรกปุ๊บมันไปทั้งทั้งคันเลย
อืม
มันไม่ได้แบบหัวทิ่มอย่างนั้นนะ
ครับเบรกแล้วหัวไม่ทิ่มแล้วใช่ไหมครับครับผมแล้วรอยต่อถนนเป็นไงบ้างครับ
ใช่ แล้วต่อถนนก็ แทบไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าอะไรต่อถนนแต่ว่าก่อนมันมาแบบมาหมดอ่ะเด้งเด้งมาหมด
อ๋อ อืม
ก็รู้สึกว่าหลังจากติดตั้งโช้คตัวนี้มาใช้ได้ใช้ได้ดีมากเลยครับขนาดเหยียบฝาท่อมารู้สึกเลยว่าว่าเหยียบฝาท่อ
ครับผม ครับแล้วรอยต่อถนนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่ครับใช้ได้เลยครับ
ครับ ครับแล้วการเลี้ยวอะครับการเบรก
การเลี้ยวการเข้าโค้งนุ่มมากเลยครับดีกว่าโช้คตัวเก่ามากเลยครับ
ครับ ครับผม
แนะนำให้ใช้ตัวนี้มากเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
Feeling ดีขึ้นเยอะครับ ดีดีกว่าเดิมเยอะมาก
ครับผมเอ่อจังหวะเบรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่โยนไม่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 กระชากกลับเหมือนตัวเดิมของมัน
อ๋อฮะครับ
ไป smooth ดีครับ
ครับแล้วจังหวะรอยต่อถนนเป็นไงบ้างครับ
ดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น
ดีขึ้นหมดเลยนะครับผมได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะครับ
ครับผม
อาการเมารถ หายไป
ครับ
เอ่อแค่แค่การเมารถหายนี่ผมก็โอเคแล้วนะ
<laughs>
รู้สึกว่าดีมากเลยนะครับอ่าเวลาเบรกนี่มันไม่ทิ้งข้างหน้า แล้วก็แล้วก็อ่าเวลาโค้งนี่
อ่า ครับ
ผมไม่กังวลเลยเมื่อกี้นะครับ
ครับผม
ผมผมขับแบบนี้เลยแล้วก็ไม่ไม่ได้โยกมา ไม่ได้โยกไปโยกมา
ครับ ครับผม
แล้วก็เวลาอ่าเจอพวกหลุมอ่านี่ไม่หลุมนิ่งมาก
ครับ นิ่งมากเลย
ดีเยี่ยม
ครับผม
เยี่ยมมาก